รังผึ้งทะลุหมดเลย ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลย ไปสั่งแผงแอร์มาใหม่นะ จะเปลี่ยนมาไว้ด้านหลังนะเก่าเป็น taper นี่อัดมาลมไม่นี่เลย
ไม่มีรั่ว
ไม่มีรั่วความร้อนน้ำยาเดินแบบเต็มๆนี่ดูพัดลม โอ้พัดลมโคตรแรง โอ้โห เย็นเจี๊ยบ โอ้หนาวสั่น ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนเลยฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะพี่ๆวันนี้ก็ว่างจากงานละครอีกแล้วก็มาโมรถกันหน่อยนะอันนี้ก็เป็นอีซูบัดดี้เนาะ ที่ผมขับออกเที่ยวมาจำนะ แต่ตอนนี้แม่งแบบหน้าร้อนนะไม่ไหวเลยอะขับเหงื่อซกนะ ผมก็ ไปสั่งแผงแอร์มาใหม่นะจะเปลี่ยนมาไว้ด้านหลังนะนี่ แผงแอร์12 โวลต์ กันหินพร้อม นะแผงนี้ แล้วก็หนา44นะ เป็น taper กับเกลียวนะมันมีสองอย่าง อันนี้ใช้เป็น taper นะรถเก่าจะเป็น taper ใช่ไหมนะ
เก่าเป็น taper
เก่าเป็น taper นี่อัดมาลมไม่นี่เลย
ไม่มีรั่ว
ไม่มีรั่ว
มีรั่วแต่จากลมไม่ออกนะ
อันนี้มาพร้อมกับบังลมแล้วก็พัดลมนะ12 โวลต์2ตัว แผงนี้ผมได้มา 2,000 บาทนะพี่นะแต่เขาขายอยู่อะใน Shopee นะประมาณ 2,400 กดโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นนะก็ประมาณเหลือ 2,000 รวมส่ง เผื่อใครสนใจนะเพราะแผงเก่าผมว่ามันแบบ ผุพังหมดแล้วมันแบบรถมันนานเนาะเดี๋ยวพาไปดูแผงเก่า เผื่อใครสนใจจะทำระบบใหม่เนาะ นี่
Taper
ลองดูว่ามันไม่ลงไม่รั่วเนาะเขาอัดมาให้จากโรงงานมานะเขาอัดมาให้เราลองใช่ไหมอย่างงี้
ให้เรารู้ไม่รู้
ให้เรารู้ว่าระบบไม่รั่วแล้วแบบหนาๆเนี่ยน้ำยาแม่งเดินดีเลยมันจะมี ไซส์20 ฟอร์มิลเนาะกับ30 ฟอร์มิลผมเอาใหญ่สุดเลยนะ44 ให้มันแบบระบายความร้อนให้ดีอ่ะ
สี่ ใช่
นี่ช่างนะช่างใครมาอยู่แถวช่างเซานะลองเข้ามาได้นะทำ
หนาน้ำยาจะเข้าไปอยู่เยอะอยู่น้ำยา
น้ำยาจะเข้าไปอยู่ในแผงเยอะเดินดีว่านะอันนี้ก็เป็นช่างบูนนะก็เป็นเพื่อนลุงจิ้มนะที่เคาะปะผุนะที่ผมถ่ายประจำ ใครจะทำแอร์บ้านแอร์รถ ติดต่อได้นะที่แปดริ้วเนาะ ราคาเป็นกันเองนะผมว่าทำที่นี่ตลอดเลยเดี๋ยวพาไปดูแผงเก่าที่ผมเปลี่ยนเพราะอะไรโอ้โหมันเน่าไปหมดละ ก็จะย้ายจากข้างหน้ามาไว้ข้างหลังด้วยมันอยู่ใต้เครื่องเนาะติดพื้นไม่หน่อย โอ้โหมืดเนาะ เปิดไฟให้ดูไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยครับพี่ๆ ผมจะย้ายออกเนาะมันอยู่ติดพื้นมากเลยเนี่ยตัว เดี๋ยวลองถอดกันว่ามันเน่าขนาดไหนนะ ก็ เอามาจอดไว้สักประมาณ วันสองวันแหละผมไม่รีบใช้รถเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเสาร์เนี่ยจะไป meeting นะกับเพื่อนเพื่อนอีสุบัดดี้ ก็เลย ถือโอกาสมาทำแอร์ซะเลยร้อนโง่ไม่ไหว ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะลองไปสั่งกันดู ก็เป็นพัดลมมือหนึ่งนะ แผงแบบสวยๆเลย มี 12 โวลต์ 24 โวลต์แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเลย มีกันหงกันหินไม่ให้พร้อม บังลมพัดลม 12 โวลต์ 2 ตัวประมาณนี้ หรือว่าใครจะเอาแบบเป็นครึ่งแผงก็มีนะ1,000 กว่าบาทแต่ว่าผมกะว่าเอาแผงใหญ่เลยให้มันแบบน้ำยาเดินดีเดินเต็ม ไหนๆก็จะทำแล้วเนาะ ก็โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันผมจะย้ายจากข้างหน้านะมาไว้ตรง ข้างๆเกียร์เนี่ยแหละให้มันอยู่ห่างๆเครื่องหน่อยจะได้แบบไม่ร้อนจนเกินไป ประมาณนี้ใครจะทำแอร์ก็ ลองติดต่อเข้ามาได้นะผมก็สั่งของนะก็เอามาให้น้าทำเนาะรู้จักกันมานานแล้ว ใน Shopee มันก็มีแบบจัดเป็นชุดนะ ใครที่แบบรถอยากจะเปลี่ยนแอร์ทั้งระบบอ่ะ มีจัดชุดอยู่ชุดเล็กๆก็ประมาณ 7-8 พันก็มีขาย 7,000ยังไม่รวมโค้ดส่วนลดนะ ลองเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะลองเข้าไปดูได้ก็หาแค่ช่างติดตั้งอย่างเดียวพอ ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แต่ว่าไอ้พวกแอร์ด้านหน้าผมยังแบบดีอยู่เนาะยังใช้ได้อยู่ผมคราวก่อนเอามาตั้งแต่แบบซื้อรถมาแล้วก็เอาแอร์ออกมาลงมาล้างตู้แอร์ด้านล่าง ผมล้างไปรอบนึงแล้ว ถอดออกมาล้างทำระบบใหม่ แต่ว่าไอ้พวกแผงคอยร้อนอ่ะมันเก่าแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนตั้งแต่แรกไง งบเราก็ค่อยๆทำเนาะทำไม่ถึง ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวมาติดตั้งกัน ก็ตอนนี้ครับช่างกำลังทำการแปลงนะพี่เนาะนี่ เป็นแผงยาวนะแผงยาวใหญ่สุดเลยที่ผมสั่งมาอ่ะจัมโบ้เลย กว้าง44 มิลนะ ระบายความลงความร้อนน้ำยาเดินแบบเต็มๆใครสนใจไปสั่งได้นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์เนาะ ซื้อมากดโค้ดมาได้มา 2,000 บาทประมาณนี้หรือว่าใครอาจจะใช้ตัวบางกว่านี้ก็จะถูกไปอีกนะหรือว่า อาจจะเอาพัดลมตัวเดียวเป็นครึ่งแผง ก็ได้เนาะถ้าสมมติติดเฉพาะหน้าอะไรเงี้ยเอาไปดัดแปลงได้หมดนะ อันนี้เป็นหัว taper นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการย้ายเนาะมาติด ด้านข้างตรงนี้นะ เราก็ ตัดเหล็กทำฉากเนาะ รับหัวท้ายเบื้องต้นมันมีรูยึดมาให้แล้วล่ะเราแค่ ทำ ฉากขึ้นมารับแผงของเราประมาณนี้ โอเคหน้าร้อนก็จะไม่ร้อนอีกต่อไปนะ หรือใครสนใจแอร์เอาไปติดเองนะเดี๋ยวผมมา วางลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้วย เป็นร้านจาก Shopee เนาะสามารถ ผ่อนได้ด้วยนะ ก็ ชุดเล็กๆก็มีตั้งแต่หลักพันเลย มีตู้คอยเย็นคอยร้อนคอมแอร์ ไปพร้อมไปเลยไปหาช่างติดตั้งเองหรือใครมีฝีมือก็สามารถติดตั้งเองได้ อันนี้ผมก็ ซื้อของมาแล้วก็เอามาให้น้า ทำให้เนาะนี่มาดูด้านล่างกัน เนี่ยผมทำที่รับได้เห็นไหม เดี๋ยวจะวางตรงนี้เนาะพาดยาวมาเลย ประมาณนี้ ก็ ช่างเขาเป็น น้าผมเองนะก็อยู่ฉะเทราเนาะ เผื่อใครสนใจทำแอร์บ้านแอร์รถ ลองติดต่อเข้ามาได้นะพี่นะเดี๋ยวเอาเบอร์ไปคุยกันเองเลย ราคาแบบ กันเองดีผมว่าทำแอร์บ้านก็ทำที่นี่หมด โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวมาดูกัน ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็รถเสร็จแล้วเนาะมาทำแอร์ไว้จอดไว้ประมาณ2 วัน 3 วัน แล้วค่อยมาดูรถนะก็ฝากรถน้าเขาไว้ด้วย ผมว่าใช้รถเก๋งนะก็วันนี้มาเปลี่ยน รังผึ้งเนาะคอยร้อนไปดูสภาพมันไม่ไหวแล้ว โอ้โหแบบเน่าจัดอะแล้วดูทะลุ รังผึ้งทะลุหมดเลยผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยจบๆนะ 2,000 บาท พร้อมพัดลมพร้อมบังลม แล้วก็เอามาให้น้าเขาติดนะโหแล้วโคตรหนักเลยแบบเก่าอ่ะ หนักอึ๋ง ใครสนใจไปกดลิงก์ด้านล่างได้นะ ผมก็ขายอยู่ใน Shopee เนาะ ผ่อนได้ด้วยชุดเนี่ย 2,000 นะเดี๋ยวไปดูกันเขาติดกันยังไงนะ ก็คอยร้อน 2,000 แล้วก็ใครที่จะเปลี่ยนตู้หน้าด้วยก็เพิ่มอีก 1,000 กว่าบาทแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนนะมันยังใช้ได้อยู่ก็เลยใช้ไปก่อน เดี๋ยวมาดูใต้ท้องกันว่าติดตั้งเป็นไง สวยนะผม ดูแล้ว นี่ เป็นไง สวยไหมพี่ ก็ยึดนะยึดหัวท้ายแล้วเนี่ยใช้เหล็กฉาก แปลง หัวท้าย สวยๆเลยไม่มีโยกเนี่ย แน่นตึก เดี๋ยว ให้น้าเปิดพัดลมให้ดูหน่อยน้าเปิดพัดลมให้ดูหน่อยใช้ได้นะมันโหมันพัดลมแรงด้วย
ไม่ลมถ้าเปิดแอร์พัดลมจะทำงานเลยเดี๋ยวจะเปิดแอร์ ต่ออยู่กับแอร์เลยเราไม่
นี่ดูพัดลม โอ้พัดลมโคตรแรง โอ้โห สุดยอดไหม 2,000 บาท นี่เรามาดู ข้างหน้ามั่ง อันนี้เป็นช่างนะเป็นน้าของผมเองใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อให้นะใครสนใจอยู่แปดริ้วมาจอดรถไว้ได้เลยนะ นะเป็นช่างแอร์อยู่ เย็นเจี๊ยบ โอ้หนาวสั่น ผมว่า test หลายรอบนะเพิ่งมาทำงาน โอเค ก็ตอนแรกตู้มันอยู่ข้างหน้าเนาะไอ้คอยร้อนอ่ะผมก็ย้ายมาไว้ข้างหลัง แม่งแบบติดต่ำมาติดพื้นเลยอ่ะผมก็เลยถอดออกแม่งเลยแล้วก็ ซื้อใหม่เปลี่ยนใหม่จบเนี่ย โอเคนะ ก็ ถ้าจะเปลี่ยนนะก็อันนี้2,000แล้วก็ตู้ด้านหน้าอีก1,000ก็ประมาณ3,000 บาทจบเลยเย็นเจี๊ยบ คอมแอร์ผมยังดีอยู่นะผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรใช้แบบเดิมๆในคอมแอร์ มากับรถ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวพาไปดูตู้แอร์ด้านในนะพี่นะมันไม่เป็นไรหรอกแต่เดี๋ยวถ่ายให้ดู เนี่ยพวกสายนะทั้งระบบนะผมเปลี่ยนใหม่หมดเลยแค่สายก็1,000 กว่าบาทแล้วนะบอกเนาะ พี่ช่างไปซื้อมานะผมซื้อแต่ตู้มา 2,000 แล้วนอกนั้นเขาเดินใหม่หมดเลย พวก สายแอร์ต่างๆเนาะพวกกองแอร์แล้วก็ น้ำยา มีเติมน้ำยา ของคอมแอร์ด้วยมันจะมีน้ำมันอยู่เนาะหล่อเลี้ยง กลัวมันจะแห้งอะนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน เย็นนะผมไม่เนี่ย test แล้วเย็นเจี๊ยบ เนี่ยตู้แอร์เป็นของเก่า ผมว่าถอดออกมาล้างแหละตู้มันยังใช้ได้นะถอดออกมาล้าง ข้างในก็เป็นแผงคอยเย็น
ตัวนี้เป็นน้ำมันมัน
เนี่ย
134 F18 เนี่ยน้ำมันไอ้คอมมาล่า น้ำมันมัน
นี่ช่างเอามาให้ดู เป็นไอ เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้คอมแอร์มีน้ำมันหล่อเลี้ยงเนี่ยนะเนี่ย น้ำมันหล่อเลี้ยง
ใช้มันกระป๋องนี่ก็200 กว่าบาท
อันนี้ก็200 บาทนะไอ้คอมแอร์ก็ต้องเติมน้ำมันเหมือนกันนะเหมือนคล้ายๆน้ำมันเครื่องเนาะคอยหล่อเลี้ยงไม่ให้สูบติด ข้างในมันจะเป็นลูกสูบนะ ก็ใครอะทำงานแอร์นะรถเก่าๆรถใหม่ๆทำได้หมดนะเนี่ยช่าง ก็เติมน้ำมันกันนี่เติมช้างอยู่ <laughs> ก็ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แกนะ ให้พี่ๆด้านล่างก็ทำงานดีนะแต่ว่า เอารถมาจอดไว้นะถ้าทำเยอะๆแต่ถ้า ทำน้อยๆเนาะล้างแอร์วันเดียวเสร็จแล้ว ทำได้ โอเคก็วันนี้ละค่าแรงรวมค่าของเนี่ยก็ประมาณ 3,500 บาทไม่รวมตู้แอร์นะ
Okay.
3,500 เนี่ยไม่แพงนะพี่นะเขาย้ายตู้เนาะ ย้ายแผงเนี่ยติดตั้งใหม่เลยมาไว้ตรงข้างหลังอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ แล้วก็วายสายใหม่เดินสายไฟใหม่ ท่อแอร์ใหม่หมด เติมน้ำมัน maintenance เบื้องต้นให้ใหม่หมดเลย
ราคานี้มันพร้อมท่อแอร์ท่ออะไรด้วยไง คือท่อแอร์ให้
3,500นี่รวมค่าแรงติดตั้งอะไรหมดแล้วเนี่ยค่าอุปกรณ์เขาซื้อมาหมดแล้ว
ลงค่าท่อ
ไม่แพงแล้วก็ มีค่า maintenance เบื้องต้นของไอ้คอมแอร์เนี่ยต้องใส่น้ำมันนะเพราะผมไม่ได้เปิดแอร์นานเลย แล้วร้อนเนี่ยทนไม่ไหวผมก็เลยต้องมาทำ3,500ไม่แพงหรือว่าพี่คนไหนอาจจะซื้อของมาเอามาให้ช่างติดนะได้เลยช่างเอาคิดค่าแรงไปเนาะอะไรอย่างนี้ก็ ไอ้พวกแอร์ดีทรงแอร์ DC ได้หมดเลยนะแอร์บงแอร์บ้านเขาทำหมดเลย ใครสนใจก็ลองติดต่อไปดูเนาะอยู่อูอยู่ฉางเซานะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะไป งานรถตู้นะลงรถตู้นะหลายหลายคันเลยถึง100ป่ะไม่รู้ที่เขื่อนราชโยธรเดี๋ยวรอชมคลิปได้เลย ก็คลิปนี้ครับเป็นประโยชน์ใครนะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย โอเค